สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็มีรถสภาพสวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมขอบอกนิดนึงรถรุ่นนี้คันนี้ที่ทุกทุกท่านเห็นนะครับ สำหรับช่องของผมมันถือว่าเป็นรถที่กระแสดีมากนะครับผม ได้รับการตอบรับดีมาก และผมก็มีมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยสภาพหนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับก่อนจะไปชมรายละเอียดดีเทลต่างๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับเจ้าตัวนี้ก็คือ Isuzu Adventure Master นะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับผมเป็นตัวออโต้โฟร์วินนะครับ รถคันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับผม จุดเด่นจุดขายข้อดีของรถคันนี้นะครับผมเชื่อว่าเอ่อ ไม่สามารถจะไปหาคันไหนมาเทียบได้นะครับคันนี้เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ รับประกันว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับผมรถคันนี้ยังเข้าศูนย์อยู่ นะครับสภาพเดิมๆสภาพหนึ่งในร้อยแน่นอน นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับไม่เคยทำสี เดี๋ยวจะพาสำรวจสภาพภายนอกนะครับ สภาพสีภายนอกนะครับตัวนี้จะเป็นสีบอลทองตัดกับสีน้ำตาลจะเป็นสีทูโทนนะครับ ตัวถังบางเดิมทั้งคันนะครับรถไม่เคยเคลียร์สีนะครับไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ สีก็โดยรวมนะครับยังเงายังสวยนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับ รอยเล็กๆประมาณนี้นะครับผม แต่เรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับ ครับกันชนก็จะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตัวถังตรงอื่นน่ะสีค่อนข้างสวยนะครับเงาสวยทั้งคันตัวถังบางๆเดิมๆนะครับ ผมเคาะให้ฟังเลย ไฟคู่หน้านะครับจะเป็นไฟซีนอนเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับสภาพดอกยางก็พอใช้ได้นะครับผมใช้ได้อีก พอสมควรนะครับบันไดข้างพวกคิ้วข้างอะไรก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับเดี๋ยวสำรวจภายในกันนะครับ รถคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับตัวท็อปด้านบนจะเป็นหนังแท้นะครับ ไม่มีขาดนะครับไม่มีฉีกขาดแต่ก็อาจจะมีริ้วรอย เป็นริ้วรอยย่นบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผมแต่ไม่มีขาดแน่นอนแผงประตู นะครับสวยๆเลยนะครับ พวกลายไม้อะไรพวกนี้ก็ยัง สวยนะครับสียังสดอยู่นะครับช่องแอร์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่ายังมีรอยปั๊มเนี่ยครับ Adventure Master อยู่เลยบางๆนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เบาะแถวที่สองนะครับก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน สวยใหม่มากๆนะครับ พวกฝ้าเพดานนะครับผมให้ดูชัดๆเลยสะอาดมากนะครับ สอดคล้องกับเลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ดูแลมาดีจริงๆ เบาะแถวที่สามนะครับอ่าตอนนี้ผม กางออกมานะครับให้ดูชัดๆเลย สวยใหม่จริงๆครับ ภายในสวยสะอาดทั้งคันฟิล์ม สาม เอ็ม ทั้งคันนะครับรถคันนี้ นะครับเบาะแถวที่สามก็จะมีแอร์แยกนะครับช่องแอร์ก็ยังสวยนะครับไม่มีชำรุดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันนะครับ แผงประตูสวยทุกบานครับ ผมเปิดประตูด้านท้ายนะครับแล้วก็พับเบาะแถวที่สามขึ้นไปนะครับพบว่าภายใน ในส่วนที่ใช้เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยและใหม่นะครับผม แผงซ้ายขวาด้านข้างแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นแม่แรงนะครับก็ยังอยู่ในช่อง นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกกล่องฟิวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตู้แอร์หลังนะครับ มาดูที่ภายในห้องเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เทอร์โบนะครับ ผมให้ดูสภาพห้องเครื่องเต็มๆชัดๆเลยนะครับ คานหน้าก็เดิมๆเลยนะครับ ห้องเครื่องไม่เคยทำสีนะครับ พวกแก้มซ้ายแก้มฝาน็อตฝากระโปรงไม่มีไม่มีการถอดไปทำสีใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ สภาพเครื่องก็แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดไม่มีรั่วซึมแน่นอนครับ เป็นรถที่สวยมากๆครับคันนี้ตัวถังสวยแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันดูนะครับ ครับให้ฟังชัดๆเลยเสียงเครื่องแบบนิ่มๆเสียงแบบเพราะมาก ครับผมชักก้านวัดก็ไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องดีมากๆครับคันนี้ ครับก่อนจะไปทดลองขับก็เดี๋ยวตรวจสอบระบบไฟฟ้ากันก่อนนะครับ นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะครับ ฝั่งขวาเป็นคนขับเป็นออโต้นะครับ ครับตัวปรับเลนมองข้างนะครับก็ยังใช้ได้นะครับ ระบบแอร์หน้าหลังนะครับก็เปิดปิดทำงานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ วิทยุเครื่องเสียงก็ใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ฟัง เอฟ เอ็ม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองขับโดยการใช้เกียร์โฟร์นะครับตอนนี้รถมันอยู่ในโหมดขับสองนะครับ อ่าอยู่ในโหมดขับสองผมจะลองเข้าเกียร์ โฟร์ High นะครับผมก็จะสวิตช์ไปที่ โฟร์ High นะครับไฟสีเขียวกระพริบนี่ขึ้นนะครับรถก็กำลังจะเข้าใน โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ผมเข้าเกียร์ D ขยับเดินหน้าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวขวาแบบสุดๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเลี้ยวซ้ายสุดๆต่อเนื่องเลยนะครับ เกียร์ โฟร์ วินก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า โฟร์ Low เลยครับ เมื่อกี้ โฟร์ High อ่า สี่ แอล กระพริบทำงานแล้วครับโอเคไปเลย นะครับรถอยู่ในโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อในโหมด โฟร์ Low นะครับ รอบก็จะสูงๆหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ทั้ง โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ เดี๋ยวผมจะปลดและเข้าไปขับสองแล้วนะครับ โอเค ปลดแล้วก็หลุดเลยครับ เป็นโหมดขับสองปกตินะครับ ขอบอกเลยครับว่ารถคันนี้ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างนุ่มนวลแน่นนะครับ ขับไม่มีเสียงอัตราเร่งดีมาก นะครับ ระบบเกียร์เกียร์เปลี่ยนปกติหมดทุกเกียร์นะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่งๆ ไม่มีกระตุกนะครับ ไม่มีกระชากเลย เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมจะให้ดู นี่คือเป็นบินใบเสร็จที่เข้าศูนย์นะครับผม แล้วก็ตัวใบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถเข้าศูนย์แน่นอน เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันกิโลแน่นอนนะครับ ให้ดูประวัติการ service ที่ศูนย์นะครับ นะครับสำหรับ Isuzu Adventure สามพัน Auto โฟร์ Wheel คันนี้นะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ รถคันนี้ผมตั้งราคาขายเอาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ แล้วเเข้ามาเห็นคลิปนี้ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์ด้านล่างท่านสามารถโทรและแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่พลาดรถรุ่นนี้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วกำลังมองหารถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งใช้งานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอสิ้นสุดการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ